มึงแนะนำกูหน่อยการจีผู้หญิงให้มันตื่นเต้นเราจะได้จีบแบบไหนอะอจีบเมียเพื่อนครับจีบเมียคนอื่นหรือเมียเพื่อนนี่มันสนุกยังไงอะมันลุ้นรับจีบเมียเพื่อนหนุกนี่คิดดูดิมันลุ้นยังไงแก้วจีบเมียเพื่อนมันลุ้นยังไงมันลุ้นเหมือนเราดูกุดบอลครับลุ้นยังไงลุ้นว่าเขายิงตอนไหนครับ ยิงเข้าประตูเหรอไม่ไม่แน่ครับบางทีก็ยิงเข้าหน้าจางครับเดี๋ยวแต่เป้าครับจีบเมียเพื่อนมันดียังไงจะทอมึงลองอธิบายกูได้รู้ได้มามันดียังไงอ่ะคือการจีบเมียเพื่อนนะครับน้องเชืเ่อผมไหมเชื่อพี่ตองดิการจีบเมียเพื่อนนี่หนึ่งไม่ต้องใช้ความหล่อครับขอเพียงแต่เราพูดได้เก่งก็ได้เลยโบราณก็กล่าวไว้แล้วว่าคารมเป็นต่อรูปหล่อเป็นรองลูกซองได้เปรียบ กอเสียงเงี้บมันตายโหงคนขายโลงได้่ังเอ๋แต่ไม่จําเป็นไม่ต้องแสดงความคิดเห็นภายในสภาเข้าใจไหมครับคุณรู้จักไหมคุณโถวันนี้คืออะไรกริดเล่มนี้เป็นกริดโบราณนะกำนันสุเทเพพห้ครูไว้ตั้งแต่ต้นยังไม่บวชคุณกลัวไหมครับกริดของกำนันสุเทพไม่กลัวหรอกครับเนี่ยขวานนัตวุฒิอยู่นะครับนนรเ,เอาไหมครับขวานนัตวุฒิ เดี๋ยวจะลุงในจัตุพรเว้ยงานยุคแบบนั้นกูเฉียวแต่แก้วนี่มองอีกมองแล้วก็เหมือนเป๊ะเลยกับจัตุพรแล้วพองเหมือนกังคกว่าคนอื่นแล้วเก่งพระ้ันนี้การจะเดินทางออกจากบ้านไปเพื่อที่จะเลือกเอาคู่ครองเราเอาดาวสกาเรือนผู้หญิงคนไหนก็ได้สักคนเป็นเมียข้าก็จะได้เป็นใหญนะ่ได้เป็นดินเระ่าพระานครดีแดนกำแพงแก้ว ว่าไงพวกแกจะไปก <K> ันหรือเปล่าไอ้โถไอ้ทองกูไม่เกี่ยวคนไหนไปก็ไปแต่ถ้าโถไปกูไม่ไปไม่ตูกกันเลยมึงกับไอ้โถเนี่ยไอ้โถมันบ้ายังไงแม่ไหนเรื่องนั่นมาถึงในวัดทำเรื่องไปถึงที่นาข้างน้ําไปติเด็กตัวอายุสักห้าขวบได้ไปติมันทำไมเด็กห้าขวบที่นาข้างน้ำผมไม่ได้เกลียดเด็กแต่กูเกลียดพ่อกับแม่มันเกลียดเรื่องอะไรไอ้โถไม่เกลียดได้ไงมึงคิดดูมีมาลยญาติไหมใช่ลูกมันเยี่ยวใส่กู แม่มันระยาเย้าที่พื้นลยลูกมันเหม็นลูกเย้าใส่โถดีลูกเย้าใส่โถอยู่ได้ไงที่กูไม่เตะ่นะมันไม่ใช่โถมึงมไม่รู้แต่ว่าเย้าใส่กูมันแปลกแปลก,กกินได้ทุกอย่างไม่ว่าอะไรกินได้ทั้งเปไอโถเออกินได้นะั้นลูกขึ้นตอนเช้ามึงกินด,ดูก็ทอดปลาต้องโกตั้งแวมปิฉีกของก็หมดเลยกูถามดูรึไปฉีกของก็ทำไมาปลาต้องโกก็ทอดไว้ เรียดสว่างแล้วยังกอดบ้ากันอยู่ได้ไม่คิดจะทำมาหากินเลยคนเรานี่จริงต้องทำงานกูจีบหมดกูไม่เกี่ยวกูจีกแล้วกูจิม้มกูจีกแล้วกูจิ้มจิ้มอะไรจิ้มไอ้ตีโคไว้จิ้มอะไรไม่เคยเห็นไอ้ที่กาจิ้มไป่ต้องโคไที่กูเลี้ยวๆอะไรที่กใาใส่มพนสาว